สวัสดีครับ สอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียววันนี้ เราไปดูวิธีง่ายๆ ในการปิดเสียงการแตะปุ่มบนคีย์บอร์ดเวลาที่พิมพ์กันครับ ถ้าเราไม่ปิดเสียงทุกครั้งที่พิมพ์คีย์บอร์ดก็จะดังแตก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  เสียงนี้อาจจะไปรบกวนคนอื่นได้ เช่น ในขณะเดินทาง หรือในห้องสมุด เป็นต้น การปิดเสียงไม่เพียงช่วยแก้ปัญหา แต่ยังทำให้เราใช้งานได้อย่างเป็นส่วนตัวมากขึ้นอีกด้วยครับ วิธีการปิดเสียงก็ทำได้ง่ายมากครับ เริ่มจากแตะไอคอนการตั้งค่ารูปเฟืองสีเทา ในรายการตั้งค่าเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วแตะเสียง ในหน้าจอการตั้งค่าเสียง เลื่อนลงไปด้านล่างสุดครับ แตะปิดสวิตช์เสียงกดแป้นพิมพ์ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเวลาที่พิมพ์ข้อความอะไรก็จะไม่มีเสียงไปรบกวนคนอื่นแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมแตะติดตามเพื่อติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจ และพบกันใหม่กับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ